พุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ขอให้ ทุกคนตั้งใจแนบแน่นเด้ มีจิตเดียวมั่นคงคือเวลาเฮากราบพระนี่บ่แม่นกราบเฉพาะแค่ลักษณะท่าทาง แต่ว่าจิตใจจดจ่อลงไปกราบนี่ เออพุทธังสรณังคัจฉามินี่กราบคือเพิ่น หรือสิจินตนาการเอาก็ได้ กราบลงไปที่หลังตีนเพิ่นโลด ธัมมังสังฆังก็คือกันกราบลงไปในหันโลด นี่แหละเออว่ากราบพระให้มันถึงพระก็คือว่าให้มันถึงความสงบนั่นเอง พระหรือสมณะแปลว่าผู้สงบ <coughs> แล้วก็เจ้าของก็ต้องสงบจากความปรุงแต่ง เรื่องต่างๆนานาพร้อม เออบางคนกราบเฉพาะท่าทางเลยปั๊บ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 ลงแต่ว่าความคิดความรู้สึกนึกคิดจักอยู่ไส เนี่ยมันเลยบ่ถึงพระ แม้นเฮาสิกล่าวคำ ระลึกนึกถึงเพิ่นก็ตามบัดนี้แต่ขอให้มีจิต เป็นอารมณ์เดียวคือกันเอกัคคตาจิต ให้เป็นอารมณ์เดียวแม้นเฮาสิสวดอิติปิโสภควาอรหังสัมมานี่ ขอให้คือคือว่าเฮาอยู่ต่อหน้าเพิ่นเพิ่นก็นั่งอยู่ต่อหน้าเฮาคือกันแล้วก็ก้าวไปอิติปิโสภควาอรหังสัมมาไปจนว่าสวากขาโตสุปฏิปันโนพุ่นล่ะ ที่พวกเฮากล่าวคำว่านะมัตตุพุทธนังคือกัน ขอความเคารพนอบน้อมของข้าพเจ้าจงถึงแด่พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ คือพระพุทธเจ้าอยู่ต่อหน้าเฮาเต็มไปเบิดนั่นแหละ นะมัตตุโพธิญาณขอความเคารพนอบน้อมของข้าพเจ้าจงถึงแด่พระโพธิญาณอันเป็นเครื่องตรัสรู้ จังซี่ก็คือเพิ่นก็นั่งเต็มอยู่ในหันคือกัน นะโมวิมุตตานังขอความเคารพนอบน้อมของข้าพเจ้าจงถึงแด่ ความหลุดพ้นนะโมวิมุตติยาขอความเคารพนอบน้อมของข้าพเจ้าจงถึงแด่พระผู้พ้นไปแล้วหมายถึงพระอรหันต์ทั้งเบิดพ้นไปแล้ว นะโมสัพพัญญุตญาณขอความเคารพนอบน้อมของข้าพเจ้าจงถึงแด่ความ รู้ทั้งปวง ขึ้นชื่อว่าพระพุทธเจ้า จะไม่รู้ทุกสิ่งนั้นเป็นอันไม่มีจังซี่ เวลาเฮากล่าวคำนี้ก็ขอให้เป็นอารมณ์เดียว แต่สิเป็นใส่ จิต ความรู้สึกนึกคิดว่า เฮาอยู่ต่อหน้าเพิ่นเพิ่นอยู่ต่อหน้าเฮาคือกัน ให้มันเป็นจังซี่ แม่นสิว่านั่งกราบอยู่ก็ตามหรือ สิย่างไป ตามไร่ตามนาก็ตามย่างไปตามถนนหนทางก็ตามถ้าเฮากล่าวคำนี้นึกคิดจินตนาการเขาโลด ตั้งแต่เฮานึกคิดจินตนาการหาบุคคลที่รักหาบุคคลที่เกลียดพวกเฮาก็ยังนึกจินตนาการได้ เป็นหยังคือเฮาคือบ่คิดนึกคิดจินตนาการถึงพระพุทธเจ้านี่ได้ ใส่อารมณ์นั้นใส่อารมณ์ที่เจ้าของเคยพอแต่ตื่นขึ้นปั๊บคิดหาผู้นั้นคิดหาผู้นี้ เออ เฮาก็ยังคิดถึงได้ คิดถึงภาพหน้าคนผู้นั้นโลดดอก แต่ว่าคิดถึงผู้นั้นนี่คิดถึงหน้าภาพภาพหน้าคนผู้นั้นทันทีโลดมันเป็นจั่งซั้นอีหลีนะ บัดนี้เฮาคือบ่คิดถึงพระพุทธเจ้าโลดคิดถึงภาพพระพุทธเจ้าขึ้นมาโลดนะ เนี่ยเอาความรู้สึกทั้งโลกมาเทียบกับศีลธรรมรู้บัดนี้ นั่นแหละ <coughs> เฮาสิได้ความรู้สึกที่สงบนั่นเองสงบ สงบจากการปรุงแต่งนั่นแหละสงบจากการคิดในความอยากได้ ในความอยากเป็นมันสิบ่กังวลมันสิบ่เร่าร้อน เออ บ่ว่าสิ ย่างไปย่างมาจังซี่คือกันขับรถก็คือกัน ขับรถเฮาก็สวดไป สวดมนต์ไป บทใดก็แล้วแต่แล้วแต่มักแล้วแต่ พอใจ สวดไปนึกถึงเพิ่นลางๆก็ได้ นั่นแหละจังว่าจังว่ากราบพระให้คนถึงพระ เออ มันก็เป็นการทำสมาธิมันก็เป็นการเพ่งฌานอยู่ในหั้นอยู่แล้ว เอาหยังเพ่งเอาความคิดนั่นแหละเพ่ง เอาใจนี่แหละเพ่งเพ่งเข้าไปในบทสวดนั่นแหละ ส่วนมากมันบ่ถึงธรรม บ่ได้ธรรมเพราะว่าบ่ได้จดจ่อ เออบ่มีสมาธิ บ่ได้ตั้งจิตใจมั่นคงต่อสิ่งที่กระทำอยู่ในขณะนั้นขณะนั้น มันเลยบ่ค่อยถึงเนี่ยน้อมเข้าไปใส่เจ้าของเด้อไผก็ดี น้อมตัวนี้เข้าไป คือพิจารณาว่าโอ้ตะกี้กูเป็นจังซั่นอีหลีกราบเพราะว่ากิริยาทางร่างกายซื่อๆปั๊บปั๊บปั๊บแต่ว่าใจจักอยู่ไส บัดนี้เปลี่ยนความคิดใหม่ กิริยาทางกาย กับกิริยาทางจิตมันเป็นหนึ่งเดียวกันให้ได้กราบพระถึงพระ มันจังสิเห็นเห็นหยังเห็นอารมณ์เจ้าของนั่นแหละว่ามันสิฟุ้งซ่านไปในความอยากได้อยากเป็นบ่ นั่นแหละ <coughs> เปรียบเทียบเบิ่งว่าเจ้าของโอ้กูเป็นแบบนั้นอีหลีเด้ก็ปรับตัวใหม่ทันตัวบัดนี้ เออถ้ายอมรับในตนเองว่าเจ้าของเป็นผู้บ่รู้ในจุดนี้ เออมีแต่กราบโดยกิริยาแม้นสิอยู่ต่อหน้าพระประธานองค์ใหญ่ๆก็ตาม หลายๆคนกราบแต่กิริยาทางกายปั๊บปั๊บปั๊บแต่ว่าใจจักอยู่ไสความคิดนั่นแหละ จักอยู่ไสบ่รู้ ทีนี้น้อมเข้ามาถ้าผู้ใดอยากรู้ธรรมเห็นธรรมยอมรับในตัวเอง ยอมรับความจริงของตัวเองว่าเป็นจังซี่เป็นคือเพิ่นว่าอีหลีน้อกูเนี่ย น้อมเข้ามาเป็น ให้มันได้ <coughs> ได้หยังได้อารมณ์เดียวนั่นแหละได้กราบพระกราบอยู่ทางหลังเท้าเพิ่นกราบอยู่ตักเพิ่นก็แล้วแต่ มันสิเป็น ฌานอยู่ในโตแม้ชั่วขณะหนึ่งก็สร้างก็คือถือว่าเป็นผู้บ่ห่างจากฌานแล้วในมือนั้น ในมือนั้นละเป็นผู้บ่ห่างแล้ว แต่ว่าให้ทุกคนนั่นนะ นำ คำเปรียบเทียบอันนี้ไปเปรียบเทียบเจ้าของ แล้วก็ยอมรับในตัวเองว่ากูเป็นจังซั่น เออต่อไปนี่กูสิตั้งใจเห็นบ่สมาธิละบัดตั้งใจตั้งใจว่าแนวนี้เพ่งแนวนี้คิดแนวนี้เอาตามเพิ่นว่าเออ แล้วเฮาสิเริ่มคุ้นเคยชินกับความรู้สึกที่ว่า เวลาเฮากราบพระมันก็ถึงพระ ชินกับความสงบได้บัดนี้นะมันก็ค่อยๆดึงไปเบิดทุกอย่างนั่นเอง ดึงเข้ามาดึงเข้ามา ให้ทุกคนสังเกตตัวเองว่าตัวเองเป็นบ่นี่แหละจึงบอกว่าเอาธรรมะที่เพิ่นแสดงออกมาเทียบตัวเองน้อมเข้ามาสู่ตนนี่แหละเอิ้นว่าโอปนยิโก เอหิปัสสิโกนี่โอปนยิโกนี่น้อมเข้ามาสู่ตน นั่นแหละถ้าเฮาแล้วเฮาสิรู้คอยคือรู้ขึ้นมาเนี่ย เป็นปัจจตังก็รู้ขึ้นมาในตนนั่นแหละ แม้นเฮาสิรู้อีหยังมากมายปานใดก็สร้างโดยธรรม โดยปิติโดยนิมิตสมาธินิมิตหยังก็แล้วแต่เถอะแม้นเฮาสิไปเว้าให้ผู้ใดฟังก็สร้างมันก็แค่นั้นแหละ เขาก็ว่าเออแค่นั้นแหละ เดี๋ยวบ่ดีเขาก็ว่าบ้า อืม ฉะนั้น น้อมเข้ามาสู่ตนบัดนี้ เวลาเฮากราบพระจังซี่มันเป็นการ ลดมานะทิฏฐิลดอัตตาตัวตนลงเด้เฮาเฮาน้อมกราบลงแบบนั้นล่ะ เออบ่ได้มีความเย่อหยิ่งอีหยังนี่ลดลงแบบนั้น ลดทางนอกก็ลดทางนี่แหละ ลดทางกายนอบน้อมให้เบิ่งลดทางใจไปพร้อมนอกในเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วมันสิไปไสบา ฉะนั้นเอาตัวนี้มาเทียบเบิ่ง สำคัญเด้ เออบ่ใช่ว่าบ่สำคัญเด้ อย่าคิดว่าเป็นของเล็กน้อยเด้อันนี้ จิตใจมันสงบแล้วเพ่งในฌานแล้ว เออฌานหยังก็สร้างมันดอกซื่อมันน่ะ เออ มีความสงบเกิดขึ้นแล้วสงบจากความคิดในความอยากได้อยากเป็นนั่นเอง สงบแล้วในขณะนี้ กราบพระนั่นน่ะ หน้าที่หนึ่งก็สงบหน้าที่หนึ่งนั่นเอง และบทสวดมนต์บทใดก็แล้วแต่ที่เฮาท่องจำ ขึ้นใจแล้วพยายามเฮ็ดให้มันเป็นหนึ่งเดียวกัน กับความรู้สึกนึกคิดของเจ้าของอย่าให้มันออกนอก นะมัตถุพุทธานังนะมัตถุโพธิยาว่าไปอิติปิโสสวากขาโตสุปฏิโนว่าไป ให้มันเป็นอันเดียวให้มันเป็นอารมณ์เดียว เป็นอารมณ์เดียวจังซั่น ต้องยอมรับความจริงในตัวเองว่าเฮาเป็นจังซั่น เออแล้วก็ ว่ามันเป็นจังซั่นคือเพิ่นว่าคือเพิ่นเทียบไว้ให้นัยยะไว้ ว่าได้อ่ะกูจะเอาใหม่เว้ยเฮ็ดไปบัดเอาใหม่ เฮ็ดไปตามนี่ลองเบิ่งเดี๋ยวมันก็ค่อยชินไปเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นแหละจังว่าธรรมะที่แท้จริงนั่นน่ะถ้าเฮายอมรับตัวเองแล้ว ในความผิดในความถูกแล้วเฮาจึงสิเห็นของจริงได้ของจริง ถ้าบ่ยอมรับตัวเองบ่เห็นของจริงก็แล้วกันจริงหยังจริงตนเองนั่นแหละ จริงในทุกข์ของตนเองจริงในสาเหตุทุกข์ของตนเอง จริงแนวทางการปฏิบัติของตนเอง แนวทางใดก็แนวทางมรรคมีองค์แปดนั่นแหละแล้วถึงที่สุดแล้วมันดับทุกข์มันดับแบบใด ดับชั่วขณะหนึ่งในขณะที่เฮาระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าธรรมสงฆ์นั่นเอง ดับในขณะที่เฮากราบพระนั่นเองดับในขณะที่เฮาสวดมนต์บทใดบทหนึ่งนั่นเองนั่นมันดับขณะดับหยังดับความคิด เออ ดับความคิดในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นมันก็บ่กังวลมันก็บ่เร่าร้อน มันก็เกิดกลายเป็นสมณะขึ้นมาหั่นตัว สมณะแปลว่าผู้สงบ สงบกายพร้อมสงบใจพร้อม นั่นแหละเป็นจังซั่น เราสิพบพระเองดอกนา พระหยังกับพระเจ้าของนั่นแหละ พระในตนให้เชื่อตน บ่ต้องไปเชื่อไผใดๆทั้งสิ้น ให้เชื่อเจ้าของเองเชื่อธรรมะบัดนี้เอาธรรมเป็นใหญ่ เอาธรรมเป็นใหญ่เอาธรรมเป็นเครื่องยืนยันและตัดสินเจ้าของเอง ก็ต้องอาศัยการศึกษาด้วยตนเอง ถ้าว่าอยากพลาดก็อ่านในพระไตรปิฎกนั่นล่ะมันก็รวมอยู่ในหั้น แล้วก็การได้ยินได้ฟังคือกันก็ไปเทียบพระไตรปิฎกนั่นแหละมันรวมสัพพะวิชาเต็มอยู่ในหั้นแล้ว เอออันใดผิดอันใดถูกเฮาสิรู้เองบัด นั่นแหละให้เชื่อตน อย่าไปเชื่อบุคคลผู้อื่นจะไปฝากความหวัง ว่าบุคคลที่เฮาเคารพนับถือนั่นสิเอาความสำเร็จให้เฮาได้ นะ เหมือนพระอรหันต์ก็สร้างเพิ่นบ่ได้เอาความสำเร็จให้เฮาเด้เฮาต้องเฮ็ดเอาเองเด้ เมื่อถึงที่สุดแล้วเพิ่นก็ปฏิบัติของเพิ่นเอาเองปฏิบัติตามทาง ที่พุทธเจ้าวางไว้นั่นเอง บอกเบื้องต้นว่ามรรคมีองค์แปด เออเข้ามาเพิ่ม ศึกษาเข้าไปในมรรคมีองค์แปด ทุกข์สมุทัยนิโรธเป็นจังได จนถึงที่สุดสายเกิดสายดับเป็นจังไดปฏิจจสมุปบาทจังซี่ สายเกิดสายดับจังซี่รู้จักไป นั่นเป็นสื่อมันซื่อๆเด้ที่จริงอะนะอวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาราปัจจยาวิญญาณังวิญญาณปัจจยานามรูปังเป็นสื่อมันสายเกิด เป็นสื่อเป็นสื่อภาษาต่างประเทศ บาลีนั่นแหละต่างประเทศ อวิชชาตเววะอเสสาวิราคนิโรธาสังขารนิโรโธเป็นจังไดอันนี้ความดับดับทุกข์ดับแบบใดนั่น เออ ถ้าเฮารู้ซื่อมันแล้ว เฮาก็มาน้อมใส่ความจริงของเฮาเอง คือความบ่รู้ของเฮาเองโอ้คำว่าอวิชชาแปลว่า หยังแปลว่าโลภแปลว่าโกรธแปลว่าหลงเนาะเป็นปัจจัยมันเกิดสังขารเนาะสังขารหยังสังขารสามในความคิดนั่นแหละ เออปุญญาภิสังขารคิดติดบุญยึดบุญ ติดดียึดดีนั่นเองอปุญญาภิสังขาร คิดอกุศลนั่นเอง เนยชาภิสังขารคือในความคิดที่ยึดมั่นถือมั่นเอิ้นว่าเนยชาภิสังขารนั่นเอง บางที่เพิ่นก็แปลไว้ว่าเข้าใจว่าบุคคลผู้เข้าสู่ อรูปฌานเป็นที่สุดแห่งทุกข์แล้วจังซี่ก็บ่ผิดจักอย่างดอกเพิ่นแปลไว้เพราะว่าทุกอย่างทุกอย่างนั่นน่ะยี่สิบนัยยะ ยี่สิบหน้า เป็นปัจจัยบังเกิดสังขารสังขารเป็นปัจจัยบังเกิดวิญญาณวิญญาณหยังวิญญาณกับวิญญาณตาหูจมูกลิ้นกายใจก็รวมมาวิญญาณใจ เออมารับรู้เอาความสุขกับความทุกข์คือมายึดมั่นถือมั่นในสุขกับทุกข์นั่นเองมันมารวมลงตัววิญญาณใจนี่เอง วิญญาณเป็นปัจจัยมันเกิดนามรูปนามหยังกับเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณและนาม ต่อมาก็เข้าเป็นเป็นรูปรูปกายกราปะเกิดขึ้นหนึ่งเดือนสิบห้าวัน ซ่องหัวใจเกิดขึ้น หทัยวัตถุเกิดขึ้นจิตนั่นก็เข้าไปสิงสถิตอยู่ในหันแหละ เห็นบ่เวลาเฮาตกใจ ตื่นนั่นตื่นนี่หัวใจเต้นแห้งๆเลยตุ๊บๆปั๊บๆขึ้นโลดเลือดสูบฉีดขึ้นมาโลดเนาะ เห็นว่าไงสิน เอ่อเวลาฮิปโปเจ้าหายเจ้าตกใจอยู่บ่ ตกใจว่าคุณฟาดมึงขึ้นบ่หรือแนวใด หมู่เจ้าผิดกันเรื่องใดมื้อนี้ ฮะ ผิดผิดกันเรื่องใดมื้อนี้ไว้ว่าไว้ว่าเสียงอันอิหยังแงนแงนอันนั้นนะ บ่ได้สู้เสียงตาสินเด้ ดังก็เบิดที่บ่โลด เออย่างไปหึเขาผิดกันเรื่องใดอีกวะ <laughs> เออกำลังสิฮ้องใส่อยู่ โอ้เว้ากันธรรมดานี่แหละบ่ได้แท้ <laughs> เว้ากันธรรมดาบ่บ่มีหยัง เลยหัว จังซั่นแหละ ขนาดเสียงอันแงนๆบักดังๆนะโอ้ยบ่สู้ผู้นั้นเลย <laughs> บ่สู้พ่อใหญ่สินหูหนวก เสียงสั่น บางคนก็สิจ่อฟังอยู่เด้เนาะนี่ว่าเฮากำลังว่าเป็นปัจจัยมันเกิดวิญญาณนะวิญญาณเป็นปัจจัยมันเกิดนามรูปนามกับเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเอง รูปก็คือมหาภูตธาตุสี่ร่วมกันเข้าเป็นธาตุสัมภวะของบิดามารดาร่วมกันเข้าก็อาศัย เอ่อ อาหารนั่นแหละหล่อเลี้ยงขึ้นมา จึงเป็นปัจจัยบังเกิดอายตนะนี่ออกจากท้องพ่อท้องแม่ออกจากท้องแม่มาแล้วเอิ้นอายตนะคือตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่เอิ้นว่าอายตนะ เออ ในภาษาบาลีเขียนไว้สรายตนะอายตนะนี่แหละตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่แหละ อายตนะเป็นปัจจัยบังเกิดผัสสะผัสสะคืออารมณ์นั่นเองที่มันอยู่ได้หันหรือธรรมอารมณ์ทั้งหกก็เถิด เออ ผัสสะ เกิดเวทนาเวทนากับสุขเวทนามีความสุข มีความทุกข์แล้วก็บ่สุขบ่ทุกข์นะ ล้วนแล้วแต่เป็นเวทนาทั้งสามนั่นเอง คือความยึดมั่นถือมั่นคือเก่า เวทนาจะเป็นปัจจัยบังเกิดตัณหาตัณหากับตัณหาสามละกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา เออตัณหาก็เป็นปัจจัยบังเกิดอุปาทานนะ อุปาทานก็คือความยึดนะทิฏฐุปาทานสีลัพพตุปาทานอัตตวัตถุปาทานกามุปาทาน ทิฏฐุปาทานเอาความคิดเห็นของตนเองเป็นใหญ่ ศีลพัตตุปาทานเอาการกระทำของตัวเองเป็นใหญ่ อัตตวัตถุปาทานถือตนเป็นใหญ่กามุปาทานถือความชอบใจเป็นใหญ่ ถือความถูกใจนั่นเองเป็นไง อุปทานเป็นเป็นปัจจัยบังคับ อุปทานเป็นปัจจัยบังเกิดภพภพกับภพสามนั่นแหละกามภพรูปภพและอรูปภพถ้ามันยึดไว้แล้วกับภพทั้งสามเป็นที่ไปอันใดอันหนึ่ง ภพจึงเป็นปัจจัยบังเกิดชาติชาติแปลว่าเกิดเมื่อเกิดแล้วก็มีชรามีมรณะมีทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนานามีความอาลัยจากการพลัดพรากต่างๆนานานั่นแหละ ล้วนแล้วแต่เป็นสาเหตุแห่งความเกิดของหมู่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย ความอาลัย จังซั่นแต่สายดับเด้เป็นใดนี่ถ้าผู้ใดอยากดับทุกข์ก็ดับความคิดตนตนตัว อวิชชาตเววะอเสสวิราคะนิโรธามีหยังซั่นดับความอยาก เออโลภโกรธหลงดับความโลภและความอยากนั่นเอง ดับตัวเดียวนี่แหละรู้เท่าทันความคิดหยุดหมด บ่ไปปรุงแต่งหยังอีกบ่เกิดอารมณ์หยังอีก อารมณ์ย่อมเกิดขึ้นได้เพราะว่าหยัง ตาหูจมูกลิ้นกายนี่แหละมันก็ไปกระทบซะก่อนเมื่อกระทบแล้วจะมีการคิดนั่น คิดเด้เมื่อคิดแล้วย่อมมีภาพ ย่อมมีอารมณ์ความรู้สึก แล้วก็เกิดกลายเป็นภพทั้งตัวถ้ามีอารมณ์ความรู้สึกแล้วถ้าจะหยุดเด้หยุดความคิดตัวเดียวนั่นแหละ อย่าให้มันแล่นเข้าไปถึงความรู้สึกเลยถ้ามันแล่นเข้าไปถึงความรู้สึกนั้นภพได้เกิดขึ้นแล้วภพทั้งสามนั่นแหละจักสิอันใดอันหนึ่งในหั้นแหละ หยุดความคิดนั่นการจดจ่อเฝ้า ระวังความคิดของเจ้าของดีที่สุด คือเพิ่นว่า อยู่คนเดียวระวังความคิด อยู่กับมิตรระวังวาจา เออวาจาก่อนมันสิออกมันก็ออกจากความคิดนั่นแหละอิหยังก็ดี เออ หยุดเหตุก็ไล่ผลนั่นแหละจะไปมีหยังมาก นะสังเกตความรู้สึกตัวเองดีทุกคนต้องยอมรับว่าเจ้าของนั่น เออ เป็นแบบใด แล้วก็เอา ประสบการณ์ชีวิตจริงของเจ้าของเทียบกับธรรมะคำสอนเพิ่น แล้วก็ปรับปรุงตัวเองยอมรับในตัวเองว่าตัวเองมัน ยังบ่อาจสามารถสิดับ ความรู้อันนี้ได้ดับความทุกข์อันนี้ได้ เออบุคคลที่ รู้ธรรมจำธรรมนั่นมันเป็นแค่ความรู้จำแต่ว่าความรู้จริงคือการละ เออ คนผู้รู้จริง บ่หาบ่ไปเทียบเทียบกับไผดอกเปรียบเทียบตัวเองกับธรรมะคำสอน โอ้อันนี้เฮาละบ่ทันได้เขายอมรับตัวเองเด้ อันนี้ละได้แล้วอันนี้ละบ่ทันได้ได้เนี่ย เออเปรียบเทียบแบบไรก็เปรียบเทียบคำสอนพุทธเจ้านั่นแหละ ลักษณะนั้น <coughs> อันนี้ละได้มันรู้ในตัวเองแหละละได้หรือบ่ได้ บ่แม่นความหลอกลวงตัวเองความรู้สึก มันบ่เคยโกหกตัวเองได้ดอก ความรู้สึกนะ แต่ว่าการหลอกลวงโกหกผู้อื่นหลอกลวงได้เพราะว่าปากเพราะว่าใจมันคิด หนีความผิดมั่งโยนความผิดมั่งก็แล้วแต่ ยกอ้างอวดตนมั่งในการโกหก แต่ว่าความจริงน่ะบ่อาจสามารถโกหกตัวเองได้เลยก็แล้วกันนะความรู้สึกตัวนี้บ่อาจสามารถ นั่นแหละเฮากลับไปเฮาก็พยายามบัดนี้ เวลาเฮากราบพระให้มันถึงพระกราบอยู่เฮือนไผเฮือนมันนั่นแหละพระกับพระอยู่ในใจนี่แหละ สมาทานศีลก็ตั้งจิตเจตนาขึ้นมาเอาเอง เออให้มันเต็มมั่นใจพร้อม แล้วก็พิจารณานี่แหละอริยสัจสี่ พิจารณาในในธรรมที่แสดงออกไปนี่แหละ ถึงที่สุดแล้วให้มันเห็นทุกข์ในเจ้าของให้มันเกิดความเบื่อหน่าย เออนายเนี่ยนายโดยความรู้สึกนะบ่แม่นนายโดยความคิด แต่ว่าก็ต้องอาศัยการคิดนั่นแหละซะก่อนคิดไปคิดไปแล้วมันสิเข้าถึงความรู้สึกหรอก เออคืออาการปิติเฮาเคยเกิดนั่นแหละเป็นขนหัวลุกมั่งวูบวาบมั่งก็แล้วแต่สิเป็นไป เอาถึงความรู้สึกสิเกิดความเบื่อหน่ายบัดนี้ นั่นแหละมันจะค่อยๆเป็นไปดอกเมื่อเกิดความเบื่อหน่ายในความรู้สึกตัวนี้ออกแล้ว มันนั่งสิเห็นดอก เห็นหยังเห็นความรู้สึกเจ้าของแล้วเออเห็นหยัง ญาณทัศนะ เกิด ทางแห่งการพ้นทุกข์ได้ เห็นถึงที่สุดแห่งทุกข์ก็คือการปล่อยวางความอยากตัวเดียวนั่นเอง แล้วก็ตั้งจิตไว้ที่ตายยังได้กูไปนิพพานนั่นน่ะกูบ่มาเกิดอีกเกิดเป็นอิหยังก็สร้างเพราะสำนั้น เออเข้าใจว่าล่ะ คำว่ากะสร้าง ภาษากลางภาษาไทยเขาวางใดเปิ่ม กะสร้าง
บ่แคร์
<laughs> ช่างมัน <laughs> ช่างมัน <laughs> กูบ่เงิดตัวไม่แคร์ <laughs> เอาพ่อเมื่อ
สาธุ